Fire over 3 dart per second ก็คือยิงกระสุนเนี่ย3นัดต่อวินาทีเลยนะ
หุย หุย
หมดแม็ก
30 นัดหมดภายใน10 วิจริงๆครับแป๊บเดียว
เพราะว่า3นัดต่อ1วินาทีนะ
ใช่ครับ
สายศาสตร์ชอบเลยใช่ไหม
ชอบเลยครับ ก็คือสาดขึ้นวนเงี้ยสาดขึ้นวนเงี้ยสาดขึ้นวนเงี้ย วันนี้นะเพื่อนๆเราจะมารีวิวปืนที่ไม่ต้องชักเลยนะ เพราะว่าเป็น auto ไม่ใช่ auto ธรรมดานะ เป็น full auto ด้วยแล้วใส่กระสุนเร็วมากเพราะคุณแค่โปรยลงไปอย่างเงี้ยครับโปรยลงไปอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ เพราะปืนที่เราพูดถึงก็คือปืน Dartzone Matrix Fire นั่นเองนะครับ นี่เขาเคลมว่ายิงไกลถึง 25 เมตรนะ
ถูกต้อง
ใส่กระสุนได้ถึง 30 นัดมาดูด้านหลังกันเป็นอย่างนี้ ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยว่าตรงนี้เป็นยังไงเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่ครับ
Super Fast Speed Loader เนี่ยก็คือมันโหลดกระสุนได้เร็วนะ Fire over 3 dart per second ก็คือยิงกระสุนเนี่ย3นัดต่อวินาทีเลยนะ
โอ้โห
แรงมาก
เท่ากับว่าเรายิงแบบประมาณ10 วิเองอะ
ใช่ Full Automatic นะอันนี้ โอเค เดี๋ยวไปแกะกันเลยครับพี่คิว
ได้ครับ นี่เฮ้ยรูปร่างนี่คืออ๋อจับอย่างนี้เอ้ย
เฮ้ย จับเหมือนระบบชักยิงเลยอะ
ใช่ครับถือว่าเท่ดีนะ
ไหนขอลองจับดูหน่อยสิโหน้ำหนักกำลังดีนะ
ตัวปืนแบบ ไม่ได้หนักมาก
มีด้ามจับแทนที่จะจับอย่างนี้เนาะมีให้จับแบบนี้
แต่ก็โอเคนะ
คือสับสนนึกว่าแบบชักยิง อ๋อแต่เอาออกได้คิว ใครไม่ชอบก็ออกได้นะ ตรงนี้
ใช่ครับ
กล่องนี้ไม่มีอะไรมากนะ แถมมานิดหน่อย เพราะว่าระบบมันค่อนข้างจะแบบเบสิกอยู่แล้วนี่
ถูกต้อง
นี่คือที่ใส่กระสุน
อันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นกล่องอะทุกคนนี่เปิดออกมาดูสิ ปึ๊บเดี๋ยวเปิดไงเนี่ยเดี๋ยวเปิดไงเนี่ยเดี๋ยวเปิดไงเนี่ย อ่ะก็
แล้วก็แถมกระสุนมา 1 2 3 4 5 6 30 นัดนะครับ
30 นัด คือแบบโอ้โหที่ใส่กระสุนคือใหญ่มากเนี่ยใหญ่เกือบเท่าหน้าผมเลยนี่
แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีคู่มือมาทุกครั้งนะครับ เขาจะมีบอกว่าวิธีใส่แมกกาซีนยังไง วิธีถอดยังไงนะ ก็คืออยู่ในนี้เลย กระสุนแถม 30 นัด เป็นกระสุนระบบอะไรครับ อันนี้
เป็นกระสุนแบบยาวนะทุกคน
ไม่มีกระสุนสั้นนะ กระสุนที่แถมมาคือสีเขียวก็คือรุ่นนี้
ใช่ครับ
เป็นรุ่น Waffle Trip Dart นะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเคครับ แถมมาถึง 30 นัดนะครับ แค่นี้เลย ระบบปืนไม่มีอะไรมาก
ก็คือตัวปืน
แล้วก็ใส่จบเลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ จะมีล็อกให้ใส่ตรงนี้ มีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ สองข้าง เราก็แค่ ดันมันเข้าไป แค่นี้จบเลย นี่ แล้วกระสุนใส่เข้าไปเลยครับ
นี่ครับแล้วก็ปรื๊บ
ไม่โปรยแล้วเหรอ
ไม่ถ้าโปรยเดี๋ยวมันจะคนละข้างไงแต่นี้ก็คือหยิบวางไงจับวาง
อ๋อโอเค เนี่ยเราได้กระสุนมาแบบนี้นะ แบบนี้ปุ๊บ นี่วางเข้าไปเลย มันก็จะเข้าไปแบบนี้นะพอใส่เข้าไปปุ๊บ ปิด แค่นี้เลย
เฮ้ยอันนี้คือเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็สามารถห้อยได้นะทุกคน
อ๋อใช่ใช่อันนี้มีแบบที่ห้อยตรงนี้นะสามารถ
เชื่อมกับด้านหลัง
เอาเป็น สลิงมาไว้ห้อยตรงตัวนะนี่เชื่อมมาปุ๊บแล้วถือพอเรายิงหมดแม็กปุ๊บเราปืนสั้นออกมายิงตัวนี้ก็ปล่อยเลยเนาะ
ถูกต้องลิงเมาส์ อ๋อใช่ใช่
ถ้าใครมีเชือกที่แบบมีตัวล็อกตรงนี้มันก็จะอยู่นี่เลยนะครับ
ถูกต้องครับอ่ะแล้วก็ต่อไปเป็นรางยาว
โอเคครับ รางใส่ชุดแต่ง
ใช่ครับ
ใส่แบบกล้องใส่สโคปตรงนี้ก็ใส่ได้ศูนย์เล็งต่างๆเนาะ
ใช่ อือฮึ
โอเคครับ
ตรงที่จับตรงนี้ก็สามารถถอดออกและใส่อย่างอื่นได้เหมือนกันนะ
ตรงนี้จะใส่เป็นเลเซอร์ใส่อะไรก็ได้แต่ว่าถ้าใส่แล้วเราจะจับประมาณนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าถอดออกเราก็จับแบบนี้ได้
อ่าฮะ
หรือถ้าใครใช้อันนี้คือเขาออกแบบมาแล้วว่ามันจะแบบทำให้มั่นคงขึ้นไงเนี้ย
จริง
คือถ้าจับอย่างนี้จริงๆมันก็ได้แหละแต่ตรงนี้มันเพิ่มความมั่นคง
ตรงที่ใส่กระสุนนะทุกคน
จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับ
จะเปิดก็คือกดตรงนี้แล้วก็เปิดออก แบบนี้ อย่างนี้นะครับปิดก็คือปิดเข้าไป
ต้องครับ
กดตรงนี้ แล้วก็ยิงตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราไม่กดมอเตอร์เนี่ยตรงนี้ก็ยิงไม่ได้เนาะ
ใช่ อือฮึแล้วก็ตรงที่จับเป็นยังไงอะป๊า
โอเค ที่จับตรงนี้ก็คือไม่มีที่กันลื่นนะแต่ว่าด้วยด้ามปืนอาจจะมีการออกแบบมาให้มีแบบมีความโค้งมนแล้วก็มีรอยเว้าให้จับถนัดมือมากขึ้น
โค้งมน ถูกต้อง
แล้วก็ต่อมาคือที่ใส่ถ่านครับนี่ครับใส่ทั้งหมด6ก้อนตรงนี้นะครับนี่ ปึ๊บใส่เสร็จก็ปิด เราจะมาดูว่าระบบ Full Auto ของอันนี้จะรัวแค่ไหนนะครับ
อ่าฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบยิงกันครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะไป
โอเคครับไปกำใส่แบบนี้เลยครับ
ใช่ปึ๊บ
แล้วก็ปิดเลยครับ
อ่ะ
นี่แค่นี้ครับจบเลย
นี่ครับเรียบร้อย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
หมดแม็ก
30 นัดหมดภายใน10 วิจริงๆครับแป๊บเดียว
เพราะว่า3นัดต่อ1วินาทีนะ
ใช่ครับ
โอ้โหสายศาสตร์ชอบเลยใช่ไหม
ชอบเลยครับก็คือสาดขึ้นวนเงี้ยสาดขึ้นวนเงี้ยสาดขึ้นวนเงี้ยเป็นฝนเลยครับแบบ รัวมากแล้วก็ระยะก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะทุกคน
กี้คิวยิงไปแล้วเดี๋ยวพ่อก๊อฟลองยิงมั่งเมื่อกี้ full auto เห็นแล้วอันนี้ขอยิงแบบทีละนัดลองดูนะ สิ่งที่ชื่นชอบก็คือไกปืนนี่ตอบสนองเร็วมากพยายามยิงให้ออกทีละนัดนะแต่ถ้าแบบเราแบบกดช้านิดนึงเนี่ยมันออก2นัดเลยแต่เวลาเรายิงเนี่ยรู้สึกว่าเวลากดเราไม่สามารถให้มันออกทีละนัดได้แต่ที่เห็นก็คือปืนกระบอกนี้ก็คือหลายๆนัดเนี่ยมันมีแบบถ้าเราเล็งดีๆมันตรงนะแต่มันก็มีบางนัดที่มันเฉออกไปแบบซ้ายขวาขึ้นล่างบนมั่งแต่วิถียังเกาะกลุ่มในระยะ 10-15 เมตรเนี่ยยังหวังผลได้นะดูวิธีโหลดกระสุนอีกครั้งหนึ่งครับนี่ เราสามารถใส่แบบทีละเยอะนะใส่ทีละน้อยเนี่ยมันทำให้แบบมันใส่ลำบากนี่กำแบบนี้แล้ววาง นี่ กำปุ๊บแล้วก็วางเข้าไปแบบนี้ นี่มันจะใส่ง่ายขึ้นดู นี่วางเคลียร์ก่อน นี่โอเคครับรอบนี้พ่อก็จะลองระบบ Full Auto ของปืนกระบอกนี้กันครับมา อันนี้พ่อก็ขอทดสอบอย่างหนึ่งอยากรู้เหมือนกันว่ากระสุนออกหมดไหมลองเคลียร์กระสุนก่อน ระบบสายพานทำงานนะครับโอเค
แต่ว่าหมด
อย่างเงี้ยกระสุนหมดถือว่ารัวมากนะ3 นัดต่อ1 วินาทีเท่ากับว่าถ้าเราใส่หมดเนี่ยหมดภายใน10 นัดเลยนะเฮ้ยหมดภายใน10 วินาทีเลย
10วิ หลังจากที่ได้ลองครับทุกคนก็คือยิงรัวยิงดีเลยแหละแล้วก็ระยะหวังผลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ
ใช่ครับปืนนี้อย่างที่เห็นก็คือจุดเด่นของปืนนี้คือการใส่กระสุนที่เยอะและใส่ที่รวดเร็วแล้วก็ระบบ Full Auto ของเขานั่นเองนะครับ
ใช่ครับบอกเลยว่า
ความแรงก็ระยะหวังผลอยู่ประมาณ 12-15 เมตรที่หวังผลได้อยู่ครับแต่ถ้าไกลกว่านั้นลูกกระสุนจะย้อยๆแล้วแต่ถ้าสายสาดสายบู๊สายลุยปืนนี้เหมาะมาก
ถูกต้อง ใช่ <laughs> เหมาะ
เจอกระสุนตามข้างทางหยิบใส่ได้เลย
ใช่ครับบอกเลยว่าสุดจริงครับปืนนี้เหมาะสำหรับการเอาไปลงวอลเลยนะ
หนึ่งในปืนที่เหมาะกับการลงวอครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะน้องๆหนูๆนะเด็กๆที่ไปลงวอนะครับใช้ปืนนี้เพราะเขาว่าโอเคเลยเพราะว่าเด็กๆไม่ได้แม่นไงแต่พอใส่กระสุนไปเยอะเจอผู้ใหญ่ลุยมาก็สาดใส่เขาเลยอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
สาดรัวแบบนี้ได้เลย
บอกเลยครับ
รับรองว่าตายเรียบ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าเห็นตัวปืนนี้ตายเรียบแต่ว่าความแม่นที่ไปซุ่มยิงปืนนี้ไม่เหมาะนะครับเหมาะกับสายลุยเท่านั้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับผม
แล้วก็ปืนนี้สามารถสั่งซื้อที่ร้าน Three Year Up หรือว่าเพจ Dartzone Thailand ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะครับ
แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ
ถูกต้องครับโอเคครับก็
โอเคครับ ถ้าใครชอบแบบคลิปปืนแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะหาปืนมารีวิวให้อีกนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนหันมาเล่นปืน Dartzone กันเยอะมาก
อ๋อใช่ใช่
เราจะพยายามเอามาให้ดูทุกกระบอกเลยจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของทุกคนเนาะ
ถูกต้องครับก็
โอเคครับผม
ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับวู้